ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องอ่าและแล้วฝนพายุก็มา เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็ไปตรวจแปลงนาที่อ่าหว่านเมื่อวานแล้วก็รถไถปั่นเสร็จพอดีนะครับ อ่าพอรถไถปั่นเสร็จพอดี อ่าฟ้าพิรุณก็โปรยปลายมานะครับไม่รู้ว่า อานาบ้าน นาที่บ้านโคกยางฝนจะตกหรือเปล่าพี่น้องอ่าตอนนี้ฝนก็ตกหนักนะฮะ นี้ฟ้าพิรุณก็โปรยปลายให้แม่ธรณีแล้วนะครับ ตกหนักนะ อ่าตกแบบนี้พี่น้องอ่ะถ้าตกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะเสร็จเลย <laughs> อ่าใครที่ อ่าใครที่เป็นนา อ่านาลุ่มอ่าที่เป็นดินเหนียวถ้าไม่ได้รีบไถแปรไว้ อ่าน้ำขังทีนี้ก็ รถอ่าไปหว่านไปปั่นไม่ได้เพราะว่า ดินเหนียวก็จะติด อ่าติดคันไถอ่ะ ติดคันไถที่ปั่นเมื่อเช้ารถ ดินติดเป็นตุ่มเลยนะฮะ ดูซิว่า ฝนจะตกกี่นาที ผมไม่ได้ถ่ายฝนตกลงมาประมาณห้านาทีแล้วถึงได้มาถ่ายนะ ลืมไปว่าจับเวลา ที่ พายุฝนได้ตกลงมานะ เป็นวันที่สองที่ ลูกสาวแอดมินน้อยได้ไปเรียนหนังสือนะฮะ ตัวเล็กนะฮะวันนี้ เมื่อวานไปโรงเรียน เจอคุณครูและเพื่อนๆจับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชั้นปสอง <laughs> พี่น้องตัวเล็กแต่ทำไมไม่รู้ เพื่อนๆกับคุณครู ประชาธิปไตยนะฮะเลือก จำเป็นต้องรับ ตำแหน่งหัวหน้าโดยสิ้นเชิง ถ้าตกประมาณนี้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพี่น้องแต่ฝั่งทางอำเภอกระสังระยะทางประมาณสองกิโลน่าจะตกหนัก แต่มองมาจากทางทิศเหนือ ทิศเหนือทางเนี้ย ไม่รู้นาอีกแปลงหนึ่งที่ผมไปทำที่บ้านโคกยาง นาอีกแปลงแปดไร่ไม่รู้จะตกถึงหรือเปล่าเพราะว่าตกคราวก่อนนั้นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยวันนี้เมื่อกี้กะคุยกับน้องสนิทว่าเราจะไปดูนากันไหมว่าฝนตกหรือเปล่าแต่ฝนก็ตกดักทางแล้ว แต่ตกมาจากทางนู้นแต่ไม่รู้ว่าทางนู้นจะตกหรือเปล่าพี่น้อง กะว่าจะพากันขับรถไปตะเวนดูสักหน่อยนะฮะ แต่บ้านเราฝนก็มาตกก่อนก็ดีนะฮะ ฝนตกก็เย็นชื่นชุ่มฉ่ำ แต่พี่น้องที่ หว่านข้าววันนี้หลายคนเลยเจอเลยเราก็โชคดีไปเพราะว่าหว่านเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันขึ้นเก้าค่ำแล้วก็ถือว่าเป็นวันดีนะฮะอ่าหว่านเสร็จแล้วก็ไถเสร็จ แม่โพสพลงดินแล้วไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงแล้วนะฮะฝนตกหนักยังไงก็ อ่าไม่จมอ่าไม่จมแน่เพราะว่า อ่าดินที่อ่าไม่มีฝน อ่ามานานนะฮะอ่าก็กลืน วันเดียวสองวันก็กลืนหายไปแต่อย่างน้อยเราก็ได้หว่านอ่า แม่โพสพลงดินแล้วไม่นานนะก็งอกนะถ้า หว่านแล้วก็ อ่ามีผลมาอย่างเงี้ยพี่น้องนะถือว่าดีเลยแหละ แต่เหลือ เหลืออีกแปลงหนึ่ง เหลืออีกแปลงหนึ่งนะฮะ ลด ลดความแรงลงเมื่อกี้ตกหนักนะฮะก็ลดความ ความแรงลงนิดนึงนะฮะ แต่ก็ ถ้าตกประมาณนี้ครึ่งชั่วโมงก็น้ำก็ไหลอยู่นะฮะ แต่เมื่อกี้ตกหนักมันมวลเมฆดำที่ตกหนักเมื่อกี้พัดไปทางใต้แล้ว อ่าพัดไปทางใต้แล้วก็น่าจะซา ตกแบบนี้นะฮะถ้าคนที่ยังไม่ทำทำนายาก พอหว่านแล้วก็ข้าวไม่ขึ้น เปลืองพันธุ์ เรียกว่าหว่านแล้วเจอฝนตกทับ ของเราเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานนะฮะก็ หายกังวลเหลือแปลงเดียวเท่านั้นนะที่แปลงนา เป็นดินเหนียวด้วย แต่ว่าทางนู้นแล้งมานานนะฮะไม่มีไม่มีน้ำเลย รอลุ้น โอ้ยังคง ยังคงปล่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าตกแรงนะน้ำคลองก็จะไหลแรงนะฮะ แต่นี้ก็ คงพำๆมาเรื่อยๆอยู่นะ เริ่มซาแล้วฮะเริ่มซาแล้ว ฝนพอแต่ ตกให้เปียกชุ่มฉ่ำนะครับ โอ้รถเจ้าหน้าที่ธกสไปทำอะไรเนาะ ธกสมาทำอะไรเนาะ สงสัยมาตรวจแปลงนาของนะ คนที่อยู่คุ้ม บ้านติดคลองนะครับ มาตรวจแปลงนา เรายังไม่ถึงคิวเลยนะครับ ทำเรื่อง รีไฟแนนซ์ไว้ <laughs> พี่น้องกู้ กู้ กู้ที่ของ คุณพ่อตานะครับ ท่านเสียก็ ไม่มีใครนั่นเราก็ต้องไปกู้แล้วเพื่อมา ปลดภาระถ่ายถอนออกมานะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันพฤหัสหน้าเราก็จะไป ตามทวงถาม <laughs> ว่า ตั้งแต่เดือน มีนาเดือนมีนาเมษาแล้วมีนาเมษาแล้ว เมษาเขาไม่มีเวลาว่างแต่ ดำเนินการตั้งแต่มีนามีนาเมษาพฤษภา สามเดือนแล้ว ฝนเริ่มซาแล้วพี่น้องฝนพัดไปทางใต้นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เย็นสบาย จากอากาศที่ อากาศที่ร้อนอบอ้าวพี่น้องก็เย็นเมืองไทยเราก็เริ่มกลับมาเย็น หลังจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะลานิญาเริ่มมาเยือนนะลานิญาเริ่มมาเยือนก็ พระพิรุณพญาแถนท่านก็จะพาฝนมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ขอให้ได้น้ำได้ ข้าวเหมือนอย่างที่ในวันพิธีแรกนาขวัญที่เขา ทำนายพระโคกินเหล้า พระโคกินเหล้าพระโคกินน้ำพระโคกินกินพืชผักก็จะทำให้ น้ำท่าบริบูรณ์พระโคกินเหล้าคือน้ำท่าบริบูรณ์อาจจะ ท่วมบางจุด แต่ว่า โดยรวมของประเทศไทยก็น่าจะ มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง โดยเฉพาะแถบแถบอีสานใต้เราประเทศไทยเราภาคอีสานสมัยก่อนเนี่ยแถบสุรินทร์สุรินทร์ เลยบุรีรัมย์ไปหน่อยหนึ่งสุรินทร์ทุ่งกุลาร้องไห้ฉายามา ตอนที่ในหลวงท่าน บูรณาการในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบูรณาการแก้ไขปัญหา จนจากทุ่งกุลาร้องไห้นะเป็น ท้องทุ่งนาที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์เพราะมีคลอง มีคลองจากน้ำชีจากน้ำมูลส่งไปลำเลียง ก็ใครที่มีที่ทางแถบแถบทุ่งกุลาก็ มีชีวิต มีชีวิตที่เป็นลักษณะการดำรงชีวิตดีขึ้น กว่าเมื่อก่อนนะครับ เหลือปล่อยปลายปล่อยปลายผมจะถ่ายจนกว่าจะหยุดนะฮะ อืม เสียงฟ้าร้อง นกได้น้ำก็ดีใจนะพี่น้อง ฝนฟ้าน้ำท่าที่ตกลงมา ไม่ได้หมายความว่าทำให้คน อยู่ดีอย่างเดียวพี่น้องเห็นไหมนกนะนกกระจิบนกกระจอกก็เริงร่า นกกระจิบนกกระจอกก็เริงร่าได้น้ำได้ท่าก็พากันลงมา แหวกว่ายน้ำเล่นน้ำกันเห็นพี่น้องนะชีวิตธรรมชาติ อัญญะมัญญะอาศัยกัน น้ำพึ่ง สรรพสัตว์ก็พึ่งน้ำมีน้ำเขามากิน ขนาดอ่างแม่ธรณีนะ <laughs> ใส่น้ำไว้ก็มีแต่ พี่จ๋อ พี่จ๋อกับพี่นกแหละพากันมากินนะครับ เห็นไหมพี่น้อง หมูนกทั้งหลายทั้งปวงดีใจดีใจบินกันมาจุ่มน้ำอาบน้ำนกก็อาบน้ำได้เนี่ยพี่น้อง นะครับว่านกอาบน้ำไม่เป็น <laughs> มาแหวกว่ายน้ำได้น้ำฝนเย็นชื่นฉ่ำใจ พี่นก เกือบจะหยุดสิ้นเชิงแล้วยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะฮะยังเป็นละอองฝนเม็ดๆอยู่ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งดูว่าระยะเวลาเท่าไหร่ที่จะหยุดรถไฟมาละ รถไฟมาแล้ว นี่ก็เป็น ดีเซลรางโคราชศรีสะเกษ นครราชสีมาศรีสะเกษนะครับ
พอดีเลยฝนตกพอดี ฝนตกพอดี
น้องสนิทมาแล้วนะครับบอกว่าฝนตกพอดีเลย
ดินจะได้ชุ่มฉ่ำข้าวจะได้งอกเร็ว
ตก ตกไม่แรงมากนะครับ ได้ เหมือนกระรถให้ข้าวกระตุ้นให้ข้าวที่หว่านลงไปแล้วเราทำเรียบร้อยแล้วนะข้าวก็จะได้งอกงามเร็วขึ้นนะครับมาดูนกกระจิบนกกระจาบเล่นน้ำอยู่ สำหรับคลิปฝนฟ้าอากาศนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิป
ไม่มากไม่น้อยก็ดี
แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตกฝน